คำว่า ผอม ภาษาจีนพูดว่ายังไง นั่นก็คือ 瘦 瘦 มีความหมายแปลว่า ผอม ตัวอย่างการใช้เช่น 他瘦了5公斤 เขาผอมลงไป 5 กิโล คำว่า 五 แปลว่า 5 เลข 5 公斤 แปลว่ากิโลกรัม 瘦得只剩骨头了 ผอมจนเหลือแต่กระดูก คำว่า 得 แปลว่าได้ จน 只 แปลว่าเพียง แค่ 剩 แปลว่าเหลือ 骨头 แปลว่ากระดูก 好像你变瘦了 ดูเหมือนว่าคุณจะผอมลงนะ คำว่า 好像 แปลว่าดูเหมือน ดูเหมือนว่า 变 แปลว่าเปลี่ยน หรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะคะ 变瘦 ก็คือเปลี่ยนเป็นผอม หรือว่าผอมลงนั่นเองค่ะ มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @haode ได้เลยค่ะ